ก็หลังจากที่ได้ทำ Air Dissection นะครับไปหนึ่งอาทิตย์ก็ผลที่ออกมาหลุมสิวก็ตื้นขึ้นนะครับผมแล้วก็เนียนขึ้นละเอียดขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมทันนะครับ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับหลุมสิว อยากจะทำมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่กล้า แต่พอเห็นรีวิวของ AIC Clinic อะครับผม ผมก็เลยอยากเข้ามาลองดูในโปรแกรมของ Air Dissection นะครับผมว่าจะสามารถช่วยหน้าผมได้ขนาดไหนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาปรึกษาที่หน้าผมมันเป็นมีปัญหาหลุมสิวครับ ผมอยากจะทราบว่าพอจะมีวิธีรักษามันได้ไหม
ก็การรักษาหลุมสิวเนี่ยคือก็ต้องดูก่อนว่าลักษณะผิวเป็นยังไงปัญหาหลุมสิวเนี่ยเป็นชนิดไหน
แล้วอย่างผมนี่แนะนำเป็นตัวไหนดีล่ะครับ
ของที่นี่เนี่ยจะแนะนำเป็น Air Dissection เทคนิคหลักการเดียวกับตัว
ครับ
Dissect อะค่ะก็คือแต่เราใช้เป็น Air แทนที่จะเป็นเข็ม เข้าไปตัดพังผืดที่ใต้ผิวเพื่อ
อืม อืม
ลดการเกาะกันของผิวชั้นล่างอะค่ะแผลเป็นขณะเดียวกันก็จะมีการกระตุ้นการสร้างเนื้อใหม่ๆทำให้หลุมเนี่ยตื้นขึ้นผิวก็จะใสขึ้น
อืมครับ อืมครับ เราเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ทำเลยไหมครับ
ถ้าในเคสที่อายุน้อยๆแล้วก็แผลเป็นไม่ได้รุนแรงมากพวกนี้ก็เห็นผลชัด
ครับผม
แต่ว่าคนที่เป็นเยอะก็ต้องใช้ระยะเวลาอาจจะต้องมาทำซ้ำแนะนำว่าต้องทำซ้ำจะดีกว่า
อืม ก็วันนี้เสร็จไปแล้วนะครับกับโปรแกรม Air Dissection นะครับผมก็วันนี้ที่ทำไปผมก็รู้สึกแบบเจ็บนิดๆนะครับ มีรอยแดงนิดนึงก็คือต่างจากปกติ ก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะครับผมถ้าสนใจแล้วก็มาที่คลินิก AIC Clinic ได้เลยนะครับผม
ก็หลังจากที่ได้ทำ Air Dissection นะครับไปหนึ่งอาทิตย์ก็ผลที่ออกมาหลุมสิวก็ตื้นขึ้นนะครับผมแล้วก็เนียนขึ้นละเอียดขึ้นด้วยนะครับก็เห็นผลรู้สึกโอเคเลยครับผมอยู่ในระดับที่โอเคเลยก็แนะนำได้เลยนะครับที่ AIC Clinic นะครับช่วยคุณได้ครับ